SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe และอีกหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
มัน
ชิมดู ไม่ แล้วเดี๋ยวผมกินแล้วมันรู้สึกอย่างนั้น
มาจิ้มน้ำผมไง
ผมผมชอบกินแบบพวกลาบเลือดหน่อยที่มันใส่เลือด
ขึ้นช้าเลยพี่อยู่ข้างบน
มันเห็นแล้วมันดูแบบมันครบรสดี มีข้าวคงมีข้าวคั่วแห้งๆมีเลือด
ผมไม่มีเลือดเลยนี่แหละ
ก้อย อะไรเนี่ย
ขอเลือดหน่อยเพื่อนเบอร์หนึ่ง ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย
ไม่มี
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe และอีกหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ